สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel เอ็ม เอส เอ็น Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลกสารคดีเดินทางช่วงบันทึกการเดินทาง อุทยานแห่งชาติแม่เมย จากท่าสองยางสายน้ำแม่เมยที่เราไปร่องกันมา เมื่อวานนั้นเราได้มาหลับนอนพักผ่อนกันอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่เมย ไหนๆก็ได้มานอนที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยแล้ว ก็ขออนุญาตรีวิวสักหน่อยนะครับ เพราะตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานเรามาก็เร่งมาถ่ายบันทึกภาพพระอาทิตย์ตกดินตามม่อนชื่อดังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นม่อนกิ่วลมม่อนคูบาไซหรือม่อนพูนสุดา ซึ่งยามพระอาทิตย์อัสดงก็ถูกใจช่างภาพหลายท่าน และเช้าวันนี้เราก็ตื่นกันแต่เช้าอีกเพื่อไปบันทึกภาพดวงตะวันในยามเช้า ภาพรวมของหลายๆม่อนที่เอ่ยชื่อมาบนนี้หรือแม้กระทั่งน้ำตกแม่ระเมิง เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแม่เมย ซึ่งได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติแม่เมยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ เก้าสิบสอง ตั้งอยู่ในเขตเทือกเขาถนนธงชัย เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน ด้วยภูมิศาสตร์อย่างนี้เองจึงทำให้ภูมิประเทศแถบนี้ดูสวยงาม รวมถึงมีพื้นที่ราบในหุบเขาแนวแคบ ได้รับอิทธิพลลมตะวันตกที่พัดพาความชื้นและฝนจากสหภาพพม่า จึงทำให้มีฝนตกชุกอยู่ตลอดเป็นแหล่งต้นน้ำหลายสายแล้วไหลไปเป็นแม่น้ำเมย จากแม่น้ำเมยแล้วไหลไปบรรจบกับแม่น้ำสารวิน สำหรับอุทยานแห่งชาติแม่เมยมีน้ำตกที่สวยงามอยู่ ชื่อว่าน้ำตกแม่ระเมิง เป็นน้ำตกขนาดเล็กๆ สูงราวประมาณ สิบห้า เมตร มีสายน้ำไหลจากราดหินสีน้ำตาลแดงลงมายังแอ่งน้ำเบื้องล่าง สายน้ำยามนี้ไปจับจับดูก็เย็นหนาวจับใจเลยทีเดียว โดยส่วนตัวคิดว่าฤดูกาลท่องเที่ยวที่เหมาะสมน่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว หากให้นับคิดว่าพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอากาศดีและธรรมชาติพระอาทิตย์ทั้งขึ้นและตกนั้นสวยงาม สำหรับความโดดเด่นความสวยงามในแต่ละม่อนนั้นก็แตกต่างกันออกไป เช่น ม่อนกิ่วลมเป็นจุดที่นักเดินทางท่องเที่ยวนิยมไปกางเต็นท์เพื่อรอชมพระอาทิตย์ยามเช้า เหนือทิวสายหมอก และเป็นจุดที่ลมพัดผ่านตลอดเวลาจึงเรียกม่อนกิ่วลม ส่วนม่อนครูบาไสเป็นลานกว้างเพื่อชมทิวทัศน์ในมุมกว้าง สามารถชมทะเลหมอกในยามเช้าและพระอาทิตย์ตกเหนือทิวเทือกเขา และม่อนพูนสุดาเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะสามารถชมแสงสุดท้ายแห่งวันที่สาดส่องมาอย่างงดงาม สำหรับวันนี้จะทิ้งท้ายไว้ที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยแล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ MSN Channel MSN Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากอุทยานแห่งชาติแม่เมยจังหวัดตาก แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ